ค่ะแล้วก็เรื่องของการทบทวนวรรณกรรมค่อยคุยกันในโอกาสหน้าก็แล้วกันนะคะถ้าเรามีเพราะว่ามันมีประเด็นของการทบทวนวรรณกรรมที่จะมีแนวทางในการทำแบบง่ายๆอยู่ด้วยนะคะก็คิดว่า ตอนช่วงนี้นะคะก็อยากจะถามว่าพวกเรามีประเด็นคำถามอะไรที่จะคุยกันบ้างไหม เชิญค่ะ
ครับ อย่างเช่นเมื่อกี้ที่บอกว่าไปทำไมเขาไม่ค้นใน OPAC ใช่ไหมครับเผลอๆบางทีมันอาจจะมีหลายๆอย่างคือเราบางทีอาจจะไม่ต้องเข้ากรอบวิจัยทั้งหมดก็ได้ครับอาจจะ เป็นการนอกกรอบเช่นเราอาจจะ เลียนแบบตัวเราเป็นการจำลองตัวเราเข้าไปเป็นตัวเขาที่ไปหาหนังสืออยู่ใช่ไหมครับก็อาจจะค้นมาจาก OPAC แต่เราไม่เห็นแล้วก็ได้หรือเขาอาจจะเชี่ยวชาญในพื้นที่ตรงนั้นแล้วก็ได้เพราะว่าช่องนี้เนี่ยเดินพรุนแล้วอะไรแบบเนี้ยหลับตาได้ว่าเล่มไหนอยู่ตรงไหนหรือว่าตรงไหนเรารู้แล้วว่าเราซ่อนไว้ตรงไหนถูกไหมครับเราอาจจะเขียนคำบางอย่างเช่นว่าเขียนเอาไว้ว่าเช่น ท่านแน่ หาหนังสือไม่เจอละสิ หาได้ค้นได้จากที่นี่อะไรแบบเนี้ยไปโผล่เอาไว้ตามจุดๆต่างๆมันก็อาจจะทำให้เราเห็นพฤติกรรมของผู้ใช้ที่หลากหลายมากขึ้นก็ได้บางทีมันทำให้เราเห็นว่าที่เราเดินมาตรงนี้ที่เขาไม่เจอเขาไม่เห็นจริงๆแล้วเขาเดินไปไหนถ้าเราเห็นเส้นทางในการ เคลื่อนที่ของผู้ใช้บริการแบบเนี้ยมันก็จะนำไปสู่การ เห็นเรื่องความสัมพันธ์เรื่องการเรียงลำดับก่อนหลังของผู้ใช้บริการว่ามาถึงเขางงเหมือนกันเขาไม่เคยเข้าเขาจะไปไหนดีอะไรแบบเนี้ยหรือเขาไม่เคยยืมเลยเขาจะทำอย่างไร เนี่ยหลายๆอย่างผมว่าเรื่องนำไปสู่ในฝ่ายทางไอทีที่เขียนโปรแกรม ที่จะนำไปสู่ว่าโอเคเขาเดินจากนี้เดินไปไหนก็จะไปสู่ video processing นะครับในการที่จะ process ภาพต่างๆว่าเขากำลังเดินไปไหนอะไรแบบนี้ซึ่งจะเป็นเรื่องวิจัยอีกส่วนหนึ่งซึ่งทำให้เราเห็นว่างานวิจัยมันสามารถที่จะ integrate หรือว่ารวมเข้ากันได้นะครับคือบางทีเราอาจจะทำแล้วเราทำเสร็จแล้ว มันเป็นตัวแบบเนี้ยหรือว่าได้วิธีการคิดสายหนึ่งแล้วต่อไปมันอาจจะมีอีกสายหนึ่งและสุดท้ายอาจจะหลายๆวิธีนี่มันมาเปรียบเทียบกันอีกในภายหลังก็อาจจะได้ เพราะฉะนั้นเปิดกว้างไปเลยอาจจะไม่จำเป็นต้องวิเคราะห์เห็นทั้งหมดก็ได้บางที ไอตัวแขนงใหม่เนี่ยมันจะเกิดเมื่ออีกแขนงหนึ่งเกิดขึ้นก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นผมว่าก็อาจจะลองฝึกกันดู อาจจะไม่จำเป็นจะต้อง เครียดมากนะครับในเบื้องต้นตรงนี้ผมคิดว่าการทำเริ่มเบื้องต้นก็คือให้เห็นว่าอะไรที่มันน่าสนใจเอามาเป็นโจทย์ได้โจทย์นี้เราสนใจจริงๆแล้วรู้สึกว่าเราทำแล้วเราไม่ทิ้งมันเรารู้สึกว่า อยากจะหาคำตอบให้เสร็จเร็วๆอย่างนี้ครับอยากให้มันรู้สึกว่า มันอยากได้คำตอบเร็วๆอ่ะทำยังไงดีอะไรแบบนี้มันจะทำให้เรารู้สึกว่ามีพลังที่จะวิ่งไปหา คำตอบตรงนั้นแล้วก็ผลลัพธ์สุดท้ายก็วิ่งกลับมาหา หน่วยงานของเราแบบนี้อีกอย่างนึงก็คืออาจจะการวิจัยก็อาจจะไม่จำเป็นจะต้องเฉพาะในหน่วยงานอย่างเดียวใช่ไหมครับก็อาจจะเป็นข้อมูลอย่างอื่นที่อาจจะสนับสนุน ผู้เรียนผู้ใช้บริการหรือว่าการบริหารของเราก็แล้วแต่นะครับก็ มีหลายๆส่วนแต่เบื้องต้นผมว่ายังมีโจทย์อีกหลายๆอย่างที่อยู่ในสำนักของเรานะครับ
มีคำถามหรือว่าจะเสนอแนะอะไรอย่างอื่นไหมคะ
ขออนุญาตครับ ครับสำหรับ หัวข้องานวิจัยนะครับ ในส่วนของฝ่ายเทคโนโลยีการศึกษานั้น จริงๆแล้ว ได้ตั้งประเด็นกันไปแล้วนะครับ ในเรื่องในแผนปฏิบัติการ นะครับ ในโอกาสนี้ผมก็เลยได้โอกาสได้มาติดตาม ทบทวนทวงงาน หลายๆท่านนะครับ ที่มอบหมายกันไปแล้วนะครับ เพราะว่าอย่างเช่นค่าความคาดหวังทุกด้านที่แบ่งกระจายกันทำนะครับ ตรงนี้อยากจะให้ ส่วนของงานวิจัยในวันนี้เนี่ยมีส่วนในการผลักดันตรงที่ จะทำวิจัยที่แต่ละประเด็นในแผนปฏิบัติการที่ทำไปแล้วนะครับ อันนี้ก็คิดว่า ในช่วงปิดเทอมเนี่ยน่าจะเขียนในเรื่องของเข้าโครงแล้วก็เสนอของงบ จากสำนักได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะได้มีการติดตามตัวงาน ซึ่งช่องว่างสมรรถนะผมติดตามงานไม่อยู่ โอกาสนี้ได้ติดตามหมดนะครับ ก็ หลายๆท่านก็น่าจะรู้นะครับ แล้วก็ ในส่วนของผมนี่ก็เคลียร์หมดแล้ว คุณอำนาจก็เคลียร์หมดแล้วดูว่างๆนะครับ เดี๋ยวก็ จะได้พัฒนากิจกรรมหรือจะทำอะไรต่อไปนะครับ ตรงนี้ครับ ผมส่งแล้วนะครับ งานวิจัยที่ทวงมา <laughs> 2 ปีนะครับ ก็มันก็ล้มลุกคลุกคลานนะครับ งานวิจัยก็มันก็มีปัญหามีอุปสรรคนะครับ ใช้เวลาแล้วก็เสียหน้าบ้างบางครั้ง <laughs> นะครับ เพราะว่ามันก็มีเรื่องที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ก็จนสำเร็จนะครับ ตอนนี้ก็คิดว่ารอรับตังค์กับรอแก้งานนะครับ มันอาจจะไม่ใช่ 100% แล้วก็ ต้องทดลองวิธีการต่างๆไปปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับ ก็ในโอกาสนี้ขอ ติดตามเรื่องงานของฝ่ายเทคโนนะครับ ในเรื่องของงานที่หัวข้องานวิจัยนะครับ แล้วก็เรื่องค่างานของฝ่ายเทคโนก็ผ่านไป3ท่านแล้วนะครับ ที่ผ่านไปก็เตรียมชิ้นงานต่อไปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ
ก็ทวงงานตรงนี้เลยนะคะ ฝ่ายเทคโน มีฝ่ายหอสมุดจะทวงงานหรือเปล่าคะ ของหอสมุดก็ เรื่องของ ค่างานรู้สึกจะสองตำแหน่งนะคะ เทคโน3แล้วก็ สำนักงานเลขา3นะคะ ยังมีเหลือที่กำลังรอเข้าประชุมอยู่ในรอบหน้าอีกประมาณ6ตำแหน่งนะคะ ตอนนี้ก็คงจะมีบางคนทำวิจัย บางคนก็อาจจะทำคู่มืออะไรต่างๆเหล่านี้ค่ะ เรื่องของคู่มือพวกเราได้รับการ แนะนำไปหลายครั้งแล้วใช่ไหมรู้สึก อบก็อยู่ที่ตรงนี้นะพี่อบนี่แหละค่ะพิเชษอะไรพวกนี้จะเป็นคนที่เป็นวิทยากรจากที่อื่นอยู่ เราใช้บริการเรามีวิทยากรของเราเองเยอะแยะนะคะ ให้มาแนะนำไปแนะนำข้างนอกได้ ของเราเนี่ย มี ของดีอยู่ในมืออยู่ละนะคะ เราก็ ให้ใช้ประโยชน์ได้ ถ้าวันไหนต้องการนะ อยากฝากให้บัวช่วยดูด้วยนะคะ ลองสำรวจดูว่าเราต้องการเรื่องของคู่มือหรือจะพร้อมวันไหนก็ให้ พวกที่ชำนาญการทั้งหลายพิเศษทั้งหลายเนี่ยนะคะ มาช่วยแนะนำนะคะ คือเวลาทำวิจัยเนี่ยค่ะ มันจะต้องทำไปเป็นแบบทีละลำดับนะคะ แล้วก็ไม่กลัวเรื่องของการเสียหน้านะคะ เพราะว่าโอกาสที่จะเสียหน้ามีเยอะมากค่ะ ตัวดิฉันเองเนี่ยนะคะ ก็ ไม่เคยคิดว่าเราจะทำอะไรถูกเสมอนะคะ เราก็เจอว่าบางทีเราใช้สถิติบางตัวเนี่ยไม่เหมาะกับโจทย์วิจัย เราก็พร้อมที่จะแก้เวลามีคนที่แนะนำ มันทำให้เราได้เรียนรู้อะไรไปเยอะมากค่ะ บางทีตั้งคำถามในการวิจัยยังไม่ครบถ้วน เวลาที่เรามี peer review เนี่ยมันจะช่วยเราได้เยอะเลย มีคนเห็นช่องว่าง แล้วทำให้งานของเรานั้นดีขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นให้ถือว่าคนกลุ่มนี้นะคะ peer นะก็คือเป็นวิทยามิตรนะคะ เป็นเพื่อนที่จะบอกในการแก้ไข อย่าคิดว่าเป็นศัตรูว่าเป็นอะไรที่จะจ้องจับผิด ทำให้งานของเราดีขึ้นเรื่อยๆจริงๆค่ะ ถ้ามีคนช่วยชี้แนะนะคะ มีใครจะพูดจะบอก
ขอเพิ่มหน่อย
ค่ะ
ในส่วนของพนักงานนะครับที่ผมไปพิจารณาของสำนักส่งเสริมเขาทำงาน3 ปีนะอาจารย์เขาได้ทวีคูณอีก3 ปี ตรงนี้อยากจะให้โอกาสของ บุคลากรสำนักด้วยนะครับ ว่าควรจะยื่นค่างานไว้นะครับ ก็ขอบคุณครับ
เราให้ยื่นทุกคนเลยตอนนี้นะคะ
ครับ
มีทุกคนให้ยื่นเตรียมเอาไว้เลย นะคะ ก็ที่ส่งมาในขณะนี้นะคะ บางคนส่งมานิดเดียวนะคะ ด้านซ้ายมือค่ะ ที่จริงด้านขวามือเนี่ยทางสำนักก็จะช่วยเติมกับทางหัวหน้าฝ่ายอยู่แล้ว กำลังแก้อยู่ตอนนี้ก็จะมีของ ใครบ้างอ่ะ มีของน้องแอนพี่ พึก แล้วก็ ใครอีกอ่ะ มีอีกจำนวนหนึ่งแหละที่อยู่ที่กำลังแก้อยู่นะคะกำลังเพิ่มเติมอยู่ แต่จะมีบางส่วนที่ให้ไปเพิ่มตรงส่วนด้านซ้ายมือใหม่ เพราะว่าบางทียังไม่ครบนะคะ แล้วก็ให้ไปดูตัวมาตรฐานภาระงานนิดหน่อยด้านขวาเนี่ยค่ะ ทางสำนักจะเป็นคนเติมเองนะคะ โดยที่ผ่านให้หัวหน้าฝ่ายหัวหน้าโครงการดู ว่าเราต้องการให้คนที่เข้าไปสู่ตำแหน่งใหม่เนี่ยทำแบบนี้หรือเปล่านะคะ แล้วก็ที่ส่งมาแล้ว 8 ตำแหน่งเนี่ยก็จะเข้าที่ประชุมของคณะกรรมการดำเนินงาน นะคะ ตรงนั้นเป็นที่ที่จะดูและอนุมัตินะคะ ไม่ทราบมีคำถามอีกไหมคะรู้สึกจะเครียดๆนะคะ ตอนช่วงนี้ก็ทานกาแฟก่อนนะคะมีกาแฟอยู่ข้างหน้าค่ะเดี๋ยวเรามาคุยแบบสบายๆนะคะคืออย่าถือว่าอันนี้นะคะมันเป็นภาระหนักเป็นงานหนักที่เราจะทำแต่ถือว่ามันเป็นสิ่งที่เราจะทำไปอยู่แล้วในทุกๆวันของเรานะคะในการคิดการเขียนการหาปัญหาในการทำงานเพื่อทำให้งานของเราดีขึ้นนะคะ